หลังจากที่เจ้าแห่งวิหารแห่งสงครามได้ปรากฏตัวออกมา ในด้านความแข็งแกร่งของเธอนั้น ก็อยู่ในระดับปรมาจารย์แห่งยวนอิงเลยก็ว่าได้ ซึ่งพระเอกที่สามารถสัมผัสได้ในจุดๆนั้น ตัวเขาก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลย ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันจริงๆ โอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้นั้น มันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่เธอนั้นได้ปรากฏตัวมาหาพระเอกในวันนี้ ก็ไม่ได้มาหาเรื่องพระเอกแต่อย่างใด ก็มาบอกพระเอกเพียงแค่เอานำพลังจิตวิญญาณของเหล่าศิษย์สาวกของเขากลับคืนมาซะ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ตัวเขาก็จะลืมเลือนมันไปเหมือนกันนะครับ เนื่องด้วยที่เหตุผลที่พระเอกยอมที่จะปล่อยพระเอกไป ก็เพราะว่าในการที่เหล่าศิษย์สาวกของเขาสามารถหนีรอดออกมาจากสนามโลกนอกโลกได้ มันก็เป็นฝีมือของพระเอกนั่นเองนะครับที่ช่วยเหล่าศิษย์สาวกของพวกเขาเอาไว้ ถ้าเกิดว่าไม่มีพระเอกช่วยเหลือไว้ในตอนนั้น มันก็คงจะไม่สามารถมีชีวิตรอดออกมาได้แน่ๆนะครับ ตัวเธอก็เลยจะให้ตอบแทนบุญคุณที่พระเอกช่วยสาวกของเขาเอาไว้ และก็จะปล่อยพระเอกไปในครั้งนี้ แต่ก็ต้องยอมมอบจิตวิญญาณของเหล่าศิษย์สาวกของเขากลับคืนมาก่อนเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเจ้าวิหารแห่งสงคราม ตัวเธอก็พอจะรู้นะฮะว่าตัวตนที่แท้จริงของมาเลียงผู้นี้ไม่ใช่มาเลียงคนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ก็เป็นคนอื่นที่ได้นำเอาร่างของมาเลียงไปอยู่ในการครอบครองแทน แต่ถึงแม้พระเอกจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวเธอจะพูดจริงหรือว่าพูดล้อก เพราะในด้านความแข็งแกร่งของปรมาจารย์แห่งหยวนอิงแล้ว ในด้านความแข็งแกร่งของเธอ ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะมุ่งเดินทางไปถึงพันลี้เลยทีเดียวนะครับ แต่มันก็ยังยากที่จะสามารถหนีรอดออกไปจากเธอได้ ในตอนนี้พระเอกก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับ พระเอกก็ได้พูดบอกกับเธอไป ว่าถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นหนีรอดออกไปจากที่นี่ประมาณ 1,000 ลี้ก่อน ถึงจะส่งมอบจิตวิญญาณของเหล่าศิษย์สาวกแห่งวิหารสงครามกลับไปให้เธอเหมือนกันนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวเธอจะรู้นะฮะว่า 1,000 ลี้นี้ยังไงก็ไม่รอดเธอนะครับ แต่เพื่อที่จะให้พระเอกนั้นสบายใจ ตัวเธอก็ยังยอมที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้รีบพุ่งออกไปจากที่นี่ไป โดยพระเอกก็ได้ทำตามสิ่งที่สัญญากับเธอไว้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ได้พุ่งเดินทางหนีออกไปจากเธอได้ถึงพันลี้ พระเอกได้นำเอาจิตวิญญาณสาวกของวิหารสงคราม ได้ส่งมอบคืนให้แก่เจ้าวิหารแห่งสงครามป่านะครับ พระเอกก็ต้องรีบพุ่งเดินทางหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกัน ซึ่งตัวเธอเองก็รู้สึกตกใจพอสมควรนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วก็จะอยู่ในระดับแห่งการสร้างรากฐานเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความเร็วความสามารถความแข็งแกร่งเหมือนกับว่าพระเอกจะไม่ใช่คนที่มีความสามารถอยู่ในระดับการสร้างรากฐานเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้น และภาพก็ตัดมาทางด้านของนิกายลั่วเหอนะครับ ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นกับนิกายของพวกเขาแล้ว เพราะหลังจากที่พวกเขาสามารถกลั่นยาอายุวัฒนะขั้นสูงขึ้นมาได้ แต่มันก็มีใครบางคนได้ขโมยยาอายุวัฒนะของพวกเขาไปเลยครับ จึงทำให้นายน้อยหลี่ชิง ก็จะเป็นศิษย์ชั้นยอดของนิกายลั่วเหอนะครับ ตัวเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางตามบุคคลนั้นไปเหมือนกัน เพื่อจับโจรกลับมาให้จงได้ และทางด้านของพระเอกเองก็เหมือนกันนะครับหลังจากที่หนีรอดออกมาจากเจ้าแห่งวิหารสงครามมาได้พระเอกก็ได้มาเจอปัญหาอีกหนึ่งทางนะครับมันก็จะเป็นเหล่าศิษย์จากนิกายลั่วเหอได้มุ่งเดินทางมาดักหน้าพระเอกเอาไว้แล้วซึ่งพวกเขาเองก็ไม่รู้นะฮะว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนแต่สิ่งที่พวกเขานั้นสามารถสัมผัสได้พระเอกคล้ายคลึงกันกับคนที่ขโมยสมบัติของพวกเขาไปก่อนหน้านี้นะครับในตอนนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรกับพระเอกมากถึงแม้พระเอกจะอธิบายอะไรยังไงไปก็ตามนะครับพวกเขาก็พยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีพระเอกเลยแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าโจมตีพระเอกได้เพราะมันก็ยังมีศิษย์ชั้นยอดของนิกายลั่วเหอตัวเธอก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วก็ได้มาห้ามเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องของเธอเอาไว้นะครับว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ขโมยสมบัติพวกเขาไปอย่างแน่นอนซึ่งเธอคนนี้ก็จะเป็นนางเอกของเรานะครับผมนางเอกก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วตัวเธอก็จะมีนามว่าแม่นางลี่หวนความแข็งแกร่งของเธอก็จะอยู่ในระดับสร้างรากฐานขั้นสุดแล้วนะครับจึงทำให้เหล่าศิษย์สาวกจากนิกายลั่วเหอหลังจากที่ยินคำพูดของแม่นางเลี่ยหวนแล้วตัวพวกเขาเองก็ได้กล่าวขอโทษพระเอกไปในเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดเท่านั้นนะครับก่อนที่พวกเขาจะได้ขอตัวลาจากพระเอกไปไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าแต่หลังจากที่เหล่าศิษย์สาวกจากนิกายลั่วเหอได้ไปแล้วนะครับในตอนนี้พระเอกก็ดูเหมือนว่าจะสามารถสัมผัสได้ถึงใครบางคนที่คอยติดตามเข้ามาโดยตลอดนะครับพระเอกไม่รอช้าในการเข้าโจมตีคนคนนั้นไปและแล้วตัวเขาก็ได้ปรากฏตัวมาจนได้คนคนนี้ก็จะเป็นศิษย์สาวกที่มาจากนิกายปีศาจนะครับผมเขาเองก็จะเป็นหัวขโมยที่เหล่าศิษย์สาวกจากนิกายลั่วเหอได้ตามมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ได้มาอยู่ใกล้ๆเขาก็เลยทำให้พวกนั้นสามารถสัมผัสได้คิดว่าเขานั้นเป็นหัวขโมยนั่นเองนะครับแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับในตอนนี้สิ่งที่เขานั้นที่จะต้องไปทำมันก็มีมากมายพอสมควรนะครับไม่มีเวลาที่จะมาเสียเวลากับชายหนุ่มคนนี้พระเอกก็พยายามที่รีบหนีออกมาจากที่นี่ไปนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจากนิกายปีศาจคนนี้เขานั้นก็จะไม่ยอมให้พระเอกนั้นไปง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่ได้หาเรื่องพระเอกแต่อย่างใดพยายามที่จะคอยติดตามพระเอกไปยื่นข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างให้กับพระเอกนะครับในด้านความเร็วของเขาก็เรียกได้เลยว่าเร็วมากๆนะครับถึงแม้พระเอกจะพุ่งนี้ก็สามารถตามพระเอกทันได้พระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับอยากได้สมบัติของเขาเลยนะครับเคล็ดลับวิชาที่ช่วยให้เคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนี้สุดท้ายพระเอกก็เลยต้องยอมหยุดและก็พูดคุยกับชายหนุ่มคนนี้ไปนะครับโดยเหตุผลที่ตัวเขานั้นอยากจะชักชวนพระเอกนะครับก็เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นคนที่เป็นนางลี่หวนก็ดูเหมือนว่าจะชื่นชอบพระเอกมากๆนะครับตัวเขาก็อยากจะได้พระเอกกลายไปเป็นหุ่นเชิดของพวกเขานะครับในตอนนี้ก็พยายามที่ชักชวนพระเอกไปที่หุบเขาของเขาหุบเขานั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะมีพลังมากมายที่อยู่ในนั้นอาจจะมีสมบัติดีๆในการที่พระเอกจะได้ครอบครองก็เป็นได้นะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้คาดแต่อย่างใด ตัวเขาก็อยากจะได้สมบัติของชายหนุ่มคนนี้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายพระเอกก็ยอมไปกับชายหนุ่มคนนี้ในที่สุดนะครับและหลังจากที่พวกเขาเปิดอาเร teleport มุ่งเดินทางมาที่หุบเขาแล้วมันก็จะเป็นหุบเขาแห่งลาวาภูเขาไฟมากมายนะครับในสถานที่นี้ก็มีพลังมากมายที่ซ่อนอยู่ที่นี่อีกด้วยซึ่งพระเอกก็เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมก็ได้มาเจอกับพวกปีศาจลาวาก่อนหน้านี้นะครับมีหัวซุกหัวซุนเลยก็ว่าได้แต่ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเขาก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อพวกปีศาจลาวาพวกนี้เหมือนแต่ก่อนนั่นเองนะครับเป็นเหตุผลที่พระเอกนั้นกล้าที่จะมุ่งเดินทางตามมายังสถานที่นี้และแล้วหลังจากที่พระเอกตามเข้ามาได้มันก็มีตัวบงการใหญ่ได้ปรากฏตัวมานะครับเขาก็จะเป็นท่านโซที่มาจากนิกายปีศาจเหมือนกันในด้านความแข็งแกร่งในตอนนี้ก็อยู่ในระดับหยวนอิงแล้วเรียบร้อยนะครับในตอนนี้ก็ได้พุ่งเข้ามาในการจับตัวพระเอกไว้เหตุผลที่เขานั้นจับตัวมานะครับก็อยากจะจับตัวพระเอกกลายมาเป็นหุ่นเชิดของพวกเขาเพื่อแทรกแซงเข้าไปในที่นิกายลั่วเหอนะครับขโมยเอาทรัพย์สมบัติของนิกายลั่วเหอมาอยู่ในการครอบครองของพวกเขานั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ได้ทำการล่อลวงพระเอกมาเพื่อทำให้พระเอกกลายเป็นหุ่นเชิดของพวกเขานั่นเองนะครับแต่คิดเลยว่าจะสามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ถึงแม้ตัวเขาจะพยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมาก็ตามนะครับพระเอกพูดไปเพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นตายไปซะเถอะก็สามารถทำการโจมตีทำโศผู้นี้จนตายเรียบร้อยไปเลยนะครับจึงทำให้เหล่าศิษย์สาวกของนิกายลั่วเหอที่เห็นตัวเขาที่เห็นความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับความแข็งแกร่งถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถสัมผัสได้อยู่ที่ของพระเอกนั้นก็อยู่เพียงแค่ระดับสร้างรากฐานขั้นสุดเท่านั้นนะครับแต่ในระดับหยวนอิงพระเอกสามารถโจมตีไปเพียงแค่ประโยคเดียวก็สามารถฆ่าได้เลยคนคนนี้จะแข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่าฟะเนี่ยก็ต้องรีบหนีเอาชีวิตรอดหัวซุกหัวซุนเลยก็ว่าได้แต่พระเอกไม่ยอมปล่อยไปอยู่แล้วนะครับพระเอกในตอนนี้ก็ต้องรีบตามไปเหมือนกันเพราะสิ่งที่เขาอยากได้จากชายหนุ่มคนนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับวิชาลับจากนิกายปีศาจที่ช่วยเพิ่มความเร็วนั่นเองนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจากนิกายปีศาจคนนี้หลังจากที่เขานั้นพยายามหนีออกมาจากพระเอกนะครับก็ได้มาหยุดที่ปล่องภูเขาไฟลูกหนึ่งนะครับซึ่งสถานที่นี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไปตัวเขาที่สามารถสัมผัสได้แต่ก็ไม่สามารถหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้อยู่ดีเพราะในตอนนี้มันก็มีพลังงานบางอย่างได้ทำการจับตัวเขาไว้แล้วเรียบร้อยเลยครับไม่สามารถหนีรอดออกไปได้ล่วงหล่นตกลงไปในลาวาแห่งนี้จนได้นะครับแต่ก็ยังดีที่พระเอกตามมาทันเวลาพอดีได้นำเอาขโมยเอากระเป๋าสมบัติของชายหนุ่มคนนั้นไปอยู่ในการครอบครองเหมือนกันนะครับมาที่นี่เพื่อมาเอาสมบัติโดยตรงนะฮะพระเอกของเราแต่ในระหว่างที่พระเอกพยายามรีบหนีออกไปจากที่นี้เพราะตัวเขาสัมผัสได้ถึงปีศาจลาวาที่มันกำลังจะปรากฏตัวมาแล้วนะครับแต่พระเอกไม่สามารถหนีทันได้อีกต่อไปเพราะปีศาจลาวา ได้มาดักหน้าเขาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับถึงในด้านความแกร่งของพระเอกพอที่จะสามารถรับมือกับมันได้แต่ทว่ามันก็ไม่ได้มาตัวเดียวนะฮะมันก็มาล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้แล้วเรียบร้อยเลยครับถึงแม้พระเอกพยายามโจมตีต่อสู้ขัดขืนไม่สามารถขัดขืนพวกมันได้อีกต่อไปพวกมันได้ปลดปล่อยพลังบางสิ่งบางอย่างนะครับทำการครอบร่างของพระเอกเอาไว้จึงทำให้ปีศาจตนหนึ่งที่อยู่ในตัวของพระเอกที่เห็นนะครับหลังจากที่ถูกพระเอกจับตัวเอาไว้ตัวมันที่เห็นโอกาสดีก็ต้องรีบหนีออกมาจากที่นี่เหมือนกันนะครับส่วนพระเอกเองในตอนนี้ก็ได้ถูกก้อนพลังของพวกปีศาจลาวาพวกนี้ครอบคลุมร่างเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก่อนที่พวกมันจะพาพระเอกมุ่งเดินทางไปที่ลาวาของพวกมันในทันทีแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้หลังจากที่พระเอกได้ทำการสัมผัสบริเวณรอบๆดูนะครับพระเอกก็สามารถสัมผัสได้ถึงผู้คนมากมายในด้านความแข็งแกร่งระดับสร้างรากฐานขั้นสุดนะครับพวกมันจับตัวมาไว้เป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงของพวกมันว่าจับตัวเหล่าผู้ฝึกตนพวกนี้มาทำอะไรนะครับแถมหลังจากที่พวกลาวาปีศาจพวกนี้ได้ทำการจับกลุ่มผู้คนมากมายไว้แล้วพวกมันก็ได้เริ่มวิธีในทันทีนะครับเหมือนกับพวกมันใช้พลังแห่งดวงตาบางสิ่งบางอย่างนะครับในการตรวจสอบเหล่าผู้ฝึกตนแต่ละคนแต่ก็ดูเหมือนว่าพระเอกก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาเหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นลูกปัดแห่งสวรรค์ของเขาในตอนนี้มันก็ได้ทำการปรากฏขึ้นมานะครับพระเอกก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยเพราะปกติแล้วลูกปัดแห่งสวรรค์ของเขาไม่ค่อยที่จะปรากฏขึ้นมาเองนะครับแต่ในตอนนี้มันก็ได้ปรากฏขึ้นมาเองจนได้มันได้ทำการดูดซับพลังแห่งดวงตาของพวกปีศาจลาวาพวกนั้นเอาไว้นะครับจนสามารถทำได้สำเร็จรูปลักษณ์ลักษณะของมันก็ได้เปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับเป็นลวดลายของไฟได้ปรากฏขึ้นมาบนไข่มุกแห่งสวรรค์ลูกนี้นะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็ต้องรีบใช้โอกาสนี้ในการรีบหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับแต่พวกปีศาจลาวาพวกนั้นก็ไม่ยอมที่จะปล่อยพระเอกไปง่ายพวกมันก็พยายามมุ่งไล่ตามพระเอกให้ได้เหมือนกันแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 15 นะครับทุกคนสำหรับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันใน วันอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็จะมาอาทิตย์ละตอนนะครับทุกวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ